อะไรนะคะท่าน
ตอนนี้ปฏิบัติอะไรอยู่
ของโอก็ตอนช่วงเข้าพรรษาโอก็มีตั้งตบะค่ะออกพรรษาก็ตั้งตบะต่อที่เข้าพรรษาค่ะท่าน
เหมือนเดิม
ก็ เรื่องอ่านหนังสือพ่อท่านก็เรื่องหนึ่งค่ะแล้วก็เรื่อง การระลึกสติ กับลมหายใจแบบไม่ได้หลับตานะคะก็พยายามระลึกสติให้ได้เสมอๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็พยายามดึงด้วยวิธี พอรู้ลมหายใจก็พยายามระลึกรู้ตัวให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ให้ได้บ่อย
อืม
อืม
ๆแล้วก็ไม่เพ่งโทษ <laughs> ค่ะเพราะว่าตอนนี้มีผัสสะอยู่ที่บ้านก็คือน้องชายค่ะโอ้ชอบไปเพ่งโทษน้อง
อืม
แล้วก็
อืม
รู้สึกว่ามันการเพ่งโทษมันก็ทำให้ใจเราเป็นทุกข์เองอ่ะเพราะว่ามันเป็นความยึดของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปลดตัวนี้ตั้งแต่เข้าพรรษาแล้วค่ะ
อืม
พอตั้งตบะปุ๊บก็เจอผัสสะแบบโอ้ก็เยอะแรงอะไรเงี้ยมันทำให้เราผ่านการเกิดกิเลส เรียบร้อยเกิดดับเรียบร้อยหมดแล้วก็ตั้งต่อว่าเราจะพยายามทำตัวนี้ให้ดีขึ้นค่ะเพราะว่า
อืม
สิ่งที่เราเพ่งโทษก็เป็นสิ่งที่เรายึดทำให้เราทุกข์เองเนี่ยค่ะก็พยายามตัวนี้ต่อค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องปฏิบัติศีลก็ตามที่พ่อท่านพาทำพาสอนก็พยายามฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม
ไม่เลิก
อืม
อืม
กินอยู่หลับนอนก็พยายามค่ะ
อืมสาธุ
อืม
ดีมาก เมื่อกี้พูดถึงว่าเรามีสติรู้ตัว เมื่อเรารู้ลมหายใจ ทำให้สติเรารู้ตัวดีขึ้น อย่างนี้เป็นอานาปานสติหรือเปล่าครับ
ค่ะ
พ่อครูครับ
มีสติรู้ลมหายใจ
อะไรนะ
ที่โอบอกว่าเขา พยายาม รู้ลมหายใจ นะรู้ลมหายใจแล้วมันทำให้เขาสติดีขึ้น
ไม่พอหรอก
อืม
ผู้มีสติดีขึ้นคือรู้ทุกอย่างที่เราสัมผัส
อ๋อ
ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็รับรู้ทันทุกๆอย่างนั่นคือผู้มีสติดี
อ๋อ
ผู้รู้แต่ลมหายใจเข้าออกแล้วผู้มีสติแคบ
อืม อืม
ซึ่งมันผิดทำผิดหมดนะ
อ๋อเขารู้ลมหายใจก่อนไงครับ
อืม
นี่
พอเรารู้ลมหายใจปุ๊บ
ก็ถูกแล้วจะพูดไปก็ใช่พวกอนุบาล
เราก็ จะไปตาม อ๋อ
ก็เริ่มต้นตรงนั้นถูกแล้วแต่สติที่เต็มที่ก็คือรู้ทั่วทันหมดเลย
อืม
เพราะถ้าเราไม่ถึงขั้นอนุบาลแบบนั้นเราก็ไม่ต้องไปทำขนาดนั้น เราก็รู้ตากระทบรูปหูกระทบเสียงอะไรทีละคู่ทีละคู่ไปนี่ก็เหลือแหล่แล้ว
ค่ะ
อ๋อจริงด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่า
ถ้าเราอนุบาลขนาดนั้นก็ให้เขาทำไปเถอะ
ถ้ารู้แต่ลมหายใจ
แล้วมันจะหลงด้วยไป
มันไม่ไหวจริงไปรู้อะไรไม่ทันเราต้องรู้แต่ลมหายใจเข้าออกเนี่ยแล้วก็เดินตามไปก็ตามแต่ลมหายใจเข้าออก
ไปรู้แต่ลมหายใจ อ่า
หลุดลมหายใจเข้าออกเมื่อไหร่สติตก
อ่า
เก็บไม่ให้ทันนะ
เป็นสมถะเยอะ
ค่ะ
มันเกินมันเวอร์ไปอ่ะ
ขอถ้างั้นขอปรับเลยค่ะพ่อท่าน
มันเวอร์
ขอ
เออ
ไป
ปรับ
เนาะ
<laughs> ขอปรับเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
คือเป็นพวกเวอร์ไงสุดโต่งไง
อืมสาธุเลย
หยุด
เออ
คุณมีสตินั่งจ้องลมหายใจเข้าออกคุณก็ทำอะไรไม่ได้เลยคุณได้แต่หยุด
อ่า
อืม
สมถะ
อืม
เยอะ
อยู่แค่นี้
ค่ะ
แต่คนที่เอาทีละคู่ทีละคู่ตากระทบรูปก็ทำงานกับตากระทบรูปอยู่กันนี่คุณเคลื่อนไหวได้ด้วย
สำหรับ สำหรับพวกวุ่นวายได้ไหมฮะ
คือ เพราะว่าในอานาปานสติเนี่ยมันมีแบบ รู้ลมหายใจเข้ายาว
มัน
หายใจออกสั้น
อธิบายกันก็ยาวๆยืดๆเราก็เมื่อย
มันก็เลยไปอยู่แต่ลมหายใจว่าเออเอ้ยั
นั่นแหละม นเลยเถิด
มันยาวหรือสั้นเนี่ยไม่รู้
มันเลยเถิดมันเวอร์มันเกินความเป็นมนุษย์สามัญเกินไปคนก็ไม่ได้ไป แหมมันไม่ได้ โอ้โห อีเดียกันถึงขนาดเกินขนาดนั้นมันจึงงอก มันเวอร์เกินไปมันสุดโต่งเกินในพวกนั่งลมจ้องลมหายใจแล้วก็สติหยุดนั่นนะ
อืม
เราไม่ได้ไปหยุดให้มันนิ่งๆพาซื่อแบบอีเดียตแบบนั้น
อืม
เราหยุดกิเลส
อืม
ครับ
เราจับกิเลสให้ออกแล้วก็ฆ่ากิเลสให้มันหยุดแล้วจิตมันจะคล่องแคล่วว่องไวเป็นมนุษย์พุทธทาสที่ดีที่สุด อันนี้เขาเข้าใจไม่ได้ ผมอธิบายตั้งต่อไรต่อไรต่อไรเขาก็ไม่เคยรู้เรื่องหรอก
เข้าใจ
ศาสนาพุทธไม่ได้ไม่นั่งให้จิตหยุดแต่ อ่าน จิตแยกกิเลสจากจิตแล้วกำจัดกิเลสให้ได้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครมีความสามารถที่จะจับกิเลสจับจิตแล้วก็แยกกิเลสได้
อืม
ใน การเคลื่อนไหวขนาดไหนก็จงทำ
อืม
ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ช้าลงช้าลงเท่าที่คุณทำได้ ช้าจนกระทั่งมานั่งจ้องลมหายใจเข้าออกก็เชิญเถอะคุณนะ
<laughs>
ไม่ต้องทำมาหากินอะไร
ไม่เอา
อืม
กันหรอก
แล้วค่ะพ่อท่าน
นะ
<laughs>
ไม่ต้องทำมาหากินอะไรหรอก
เอาหมอเคยเป็นอย่างนี้มาแล้ว
คือโอว่าไปเข้าใจว่าแบบในอิริยาบถปัจจุบันนะคะสมมติพอเราลืมตัวอะไรเงี้ยเราก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวดึงอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆแต่ไม่ได้ทำตลอดเวลาเหมือนที่พ่อท่านบอกอันนี้โอเข้าใจอยู่ค่ะ
อ่า
อืม
อ่า
ก็พยายามปฏิบัติตามพ่อท่านสอนอยู่
อืม
ไม่ได้แบบรู้เหมือนฤาษีแบบที่พ่อท่านบอกอะค่ะ
อืม
แต่ว่านี่ก็จะพยายามเอาใหม่เรื่องผัสสะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันขณะค่ะ
อืมสรุปก็คือพ่อครูสอนให้เราอ่ะใช้ชีวิตอยู่กับความจริงในปัจจุบัน
ปกติ
อ่า
ใจในทวารทั้งหกนี่แหละให้ทำตัวให้รู้จักตัวเองอ่านจิตตัวเองให้ออกแล้วแยกกิเลสที่เกิดรู้กิเลสแยกกิเลสออกจากจิตแล้วกำจัดกิเลสออกก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้รอบถ้วนใช่ไหมคะพ่อครูไม่ใช่มานั่งดูแต่ลมหายใจ
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งมันก็จะเป็นอนุบาลอ่ะมันก็เลยทำอะไรไม่ได้เพราะมาดูลมหายใจมันก็จิตมันเราไม่ได้เป็นผู้เก่งกาจสามารถนี่พอมาอยู่กับลมหายใจทุกอย่างมันก็ดับหมดอ่ะมันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะพ่อครู
อ๋อมันก็จะมาอยู่แค่ลมหายใจ
ก็จะอยู่แต่กับลมหายใจนะเว้ยลมหายใจของคุณเท่นักเหรอ
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
มันต้องไปหลงอะไรมันนักหนา
อ่า
อืม
เข้าใจแล้วค่ะพ่อท่าน
ไอซี ไอซีแล้วค่ะไอซีไอซี
ดีจังถ้าไม่ได้ถามวันนี้ก็เดี๋ยวทำต่อไปอีก
โอ้
ก็เท่เป็นบางเวลาค่ะพ่อครูเท่เป็นบางเวลา เช่นเท่ก่อนนอนกับเท่ตื่นนอนค่ะ5 นาทีพอได้ไหมคะพ่อครูขอเท่สักวันละ10 นาทีได้ไหมคะ
เชิญเชิญเชิญ
พวก
ใครจะไปห้ามไป
ขอบพระคุณ
กันอะไรใครใครจะเป็นอะไรก็เป็นเถอะ
ขอบพระคุณ
มันมันเท่
พ่อท่านบอกยิ่งสอนยิ่งทำ
มันเท่แต่ไม่มีจะรับประทาน
มารักไม่ได้ดื้อนะคะพ่อครู
ไม่ได้ดื้อค่ะแต่ว่าอาจจะเข้าใจไม่ถึง <laughs> แต่ว่าสิ่งที่ว่าท่านให้ทำแบบนั้นนะคะว่าเจอผัสสะปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำอยู่นะคะพ่อท่าน
อ่า
เออ
เข้าใจที่พ่อท่านสอนอยู่ค่ะ
เออ
พ่อครูแต่มีนิดนึงค่ะขอโอกาสนิดนึงค่ะเมื่อตอนที่พระรักอยู่ราชวิถีอ่ะแล้วมีคนที่เขาเป็นเพื่อนกับนักกายภาพบำบัดอ่ะเขาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็อ่านพระไตรปิฎกด้วยค่ะเขาบอกพระรักว่าไม่ต้องไปฟังอะไรของพ่อครูมากหรอกไปอ่านในมหาสติปัฏฐานสูตรสินี่แหละสายตรงเข้าพระนิพพานเลย ก็ในมหาสติปัฏฐานสูตรมันก็คือไอตัวอานาปานสติไอลมหายใจนี่แหละค่ะพ่อครู แล้วพ่อครูจะแย้งเขาว่ายังไงล่ะคะ
อืม
ก็สติปัฏฐานมันไม่ได้แปลหมายความไปจ่อที่ลมหายใจอยู่เท่านั้น
อ๋อ
มันมีสติ
ทั้งกายเวทนาจิตธรรม
รู้กายที่มันเกี่ยวข้องสัมผัสอยู่อะไรแต่ละทั้งหมดแล้วก็รู้เวทนารู้จิตรู้ธรรม
อืม
นั่นต่างหากเราคือความสมบูรณ์ แต่ไอ้ไปจดจ่อที่ลมหายใจแล้วก็นั่งจุมปุ้งตั้งกายตรงตรงถึงว่าไอ้พวกอินเดียพวกอนุบาล
อืม
อืม
หนักเข้าไป
<laughs>
<laughs> จริง <laughs> หนักเข้าไป
ก็ให้ชัดๆไง
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
พูดให้ชัดๆไง
ค่ะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ
แล้ว
เข้าใจแล้ว
กล้าแล้ว
เราก็รู้ว่าคุณอนุบาลคุณก็อนุบาลไปสิแต่ตั้งที่คุณเองคุณเลยอนุบาลไปตั้งไหนโอ้โหหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วคุณก็ยังกลับไปเป็นอนุบาลอีกก็เรื่องของคุณน่ะ
อืมค่ะ
จริงๆแล้วพ่อครูก็เคยอธิบายบอกว่า ไอ้
ค่ะ
รู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยก็คือจริงๆมันไปตีความผิดอ่ะ จริง
ค่ะ
พ่อครูอธิบายว่าให้เรารู้เวทนารู้ผัสสะ
อืม
ทุกลมหายใจเข้าออก ซึ่งลมหายใจเข้าออกมันก็มีตลอดเวลา
ค่ะ
คุณมีลมหายใจเข้าออกอยู่ตลอดเวลาคุณก็ต้องรู้การสัมผัสทางกายเวทนาจิตธรรมคุณก็รู้เนี่ย
มันก็คือต้องรู้ผัสสะ อ่า มีสติ อ่า
อืม
จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะพ่อท่านเพราะว่าใช่
กาย มันคือเกี่ยวข้องกับข้างนอกและก็ข้างในเป็นรูปนาม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณไปสัมผัสสัมพันธ์อยู่กับอะไรก็อันนั้นแหละ
อืม
คุณก็รู้อันนั้นไปแล้วก็รู้รูปนามของอันนั้นอันนั้นไปคู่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 แล้วคุณก็จัดการกับรูปนามไปตลอด
อืม
ค่ะ
อืม
รูปนามอันไหนมีกิเลสคุณก็เอาออกก็จบ
อ๋อ
รูปนามที่ไม่มีกิเลสแล้วก็จบ
อืม
ชัดเจนค่ะ
อืม
<chuckles>
แสดงว่าจริงๆเราอะรู้อยู่แล้วแหละอิริยาบถอะไรแต่เรามากำหนดให้แคบลงไปที่ลมหายใจอีกซะงั้นอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> มันถอยหลังใช่ไหมคะ
ข้อสำคัญก็อยู่ที่ว่าคนมันรู้จักว่ากิเลสคืออะไรนี่ไม่ได้ มันแยกอาการของกิเลสที่เกิดอยู่ในจิตหยาบกลางละเอียดเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่รู้
ค่ะ
กิเลสหยาบเขาก็ยังไม่รู้ ยังมหาบัวเนี่ยกายสัมพันธ์กับข้างนอกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแกก็ไม่รู้
อืม
ก็อะไรจะไปเอาอะไรละหยาบขนาดนั้นก็ยังไม่รู้เลยเราไปนั่งหลับตาเป็นสมถะสะกดจิตก็ไปดู มันเป็นความเฉยเฉยที่จริงๆเนี่ยมันเฉยพูดอย่างเห็นใจนะที่จริงมันโง่โง่
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไร้ล้าสมัยเป็นเรื่องของคนโง่ดักดานที่ไป
จริง
ทำอะไรอยู่อย่างโอ้โห มันไม่เริ่มต้นมันเหมือนกับไม่ใช่คนนะ
อืม อืมฮึ
มันก็เอา
ชีวิตประจำวันไม่เป็นแบบนั้น คนไม่ได้เป็นแบบนั้นในชีวิตอ่ะไม่ได้อยู่อย่างนั้น
ใช่ มันไม่ใช่สามัญของมนุษย์เลย
สามัญไม่ใช่สามัญ
มันเข้าไปเลยความเป็นมนุษย์แล้วก็เสียเวลาไปนั่งจุมปุ๊บ เพ่งกลมหายใจเข้าออก แล้วก็บอกว่าหยุดหยุดหยุดได้แล้วก็ติดนั่งติดอยู่งั้นน่ะ เอาคนไปเป็นก้อนหินก้อนดินไป
อืม
เสียเวลา
จริงๆเราความมีสติเราก็รู้ลมหายใจเข้าออกแต่ว่า
ใช่
ค่ะ
เราไม่ไปโฟกัสที่ลมหายใจไง
ค่ะ
เรา
ค่ะ
เราวิจัยใน
โฟกัส
ค่ะ
ธรรมวิจัยอ่าน
ที่ผัสสะที่กิเลส
วิจัยกิเลสให้ออก
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ที่มันจะอยู่ในข้อสำคัญรู้ว่ากิเลสที่เกิดขณะที่มัน จิตเรามันมีกิเลสเข้าไปร่วมปรุงแต่งอยู่แล้วแยกจับกิเลสได้ กิเลสตัวนี้มันต้องการอันนี้ ก็อธิบายไปหมดแล้วเวทนาแท้กับเวทนาเก๊
ค่ะค่ะ
อันไหนเวทนาเก๊มีกิเลสผสม แล้วก็จัดการกิเลสออกเหลือแต่เวทนาแท้ซึ่งคนก็ต้องมีเวทนาก็ต้องรู้ความจริงตามความเป็นจริงตามเวทนาที่มันรู้ ตามสัญญากำหนดเวทนาให้รู้
อืม
รู้
อืม
อันนึงไม่มีกิเลสผสมแล้วก็รู้จักชัดๆว่ากิเลสคืออะไรกิเลสหยาบกลางละเอียดไม่มีในจิตไม่ผสมในจิตก็จบ
อืม
<coughs>
อืม
ก็ถ้าเราไปแบบติดที่ชอบแบบสมถะลมหายใจมันก็เลย ไม่ยอมจะไป
มันล็อกเลย
ดูกิเลสที่
เออ
มันสมกับกิเลสหยุด
เกิด
มันล็อก
เฉยๆไม่ต้องทำอะไรนั่ง
มัน
มัน
คอยกินคอยอะไรว่าโอ้เป็นอาจารย์ใหญ่นั่งสมาธิสมถะ
ชอบแบบนั้น
<laughs>
คอยนั่งกินนั่งใช้ไปวันๆนอนๆกินกินนอนๆไป
นั่นนะ
แล้วคนเข้าใจผิดก็มาเคารพบูชาว่าโอ้โหสงบแล้วคนเอาไปทำมัน
นั่นนะมันติดด้วย อ่า แล้ว
อืม
ก็สงบง่ายไงฮะ
อ่า อ่า
คนก็ยิ่งชอบพวกฟุ้งซ่านมันก็ชอบมาก
ค่ะค่ะ จริงค่ะ
อย่างอาจารย์เกษมอ่ะเกษมวัดป่า
เขมโก
อ่า
เขมโกวัดป่า
วัดสุสาน
นั
ค่ะ
ไตรลักษณ์
่งสลึมสลือใครมาใครไปก็เจอโอ้น่านับถือบูชากราบกันอยู่นั่นนะ
อื
<laughs>
ม
อืม
แต่สำหรับพวกฟุ้งซ่านแบบนั้นน่ะพวกแบบอะไรแสวงหาลาภยศสรรเสริญแล้วมันจิตมันฟุ้งนะฮะพอ
อืม
อืม
มันทำแบบ
อืม
เราลมหายใจเอามันก็สงบมันก็
อืม
ก็สงบ
โอ้ย ประทับใจดีจังเลย
เออนะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงค่ะ
แค่เห็นรูปแบบหรือว่าเข้าไปในห้องที่เขานั่งสมาธิกันเนี่ยโอ้มันก็
เย็น
สงบเงียบอะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs> คนก็เลยไปอุปทาน
ดูดีนะคะดูดี
อุปทานว่าอย่างเงี้ยสงบอย่างเงี้ยดีอ่า
ตรงข้ามกับ
ค่ะ
ต้องอย่างเงี้ยต้องทำแบบเนี้ย
วัดเรานะวัดเรานี่พวกอะไรทิเบตอะไรมาเขาบอกว่าของเรานี่ดูมันเคลื่อนไหววุ่นวายแต่สงบ
อืม
แต่สงบ
อ่า
อื
เขาบอกงี้นะ
เราสัมผัส
ม
เขาไปที่
ได้
Santi Asoke ไงพวกเราไม่ได้หยุดนิ่ง
อ่า
ค่ะ
เราทำงานอะไรเยอะแยะแต่เขาบอกว่า
ค่ะ
อ่า
เออมันสงบ
อืม
<laughs> มันไม่มีการทะเลาะกันอะอะไรไม่มี
<laughs>
เออแสดงว่าเขาเก่งนะเขามองซึ้งนะเขามอง
อืมอืม
อ่า
ลึกเข้าไปในความเคลื่อนไหวมีความสงบเออเนาะเก่ง
อืม
คนหนึ่งคณะอะไรไม่รู้มาที่สันติอะ
จัง
อืม
พูดตาม
อ๋อ
คณะครู
จากไหนนะประเทศของ อะไร
ภูฏาน
วังซุกอ่ะ
ภูฐานภูฐาน
ครูตาล
ภูฏานเออ
ภูฏานเออ
คณะครูครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ของภูฏานค่ะ
สังฆราชสังฆราช รองสังฆราช
รองสังฆราช
สังฆราชภูฏาน
อืม ท่านมีแสดงว่าท่านมีภูมินะมีสภาวะรู้นะตัวนี้ เข้าท่าเลย
อืม
นั่นสิเขาก็คงจะรู้ว่าพ่อครูอะทั้งนั้นที่เคลื่อนไหวแล้วก็รวดเร็วปานสายฟ้า แล้วก็คล่องแคล่ว แล้วก็ปัญญาแบบ อย่างเงี้ยกว้างขวางไพศาลสารพัด ในความเก่งกาจสามารถอย่างเงี้ย
อืม
มีความสงบอย่างที่สุดเลยไม่มีใครทัดเทียมเลยเนี่ยใครเห็นบ้างเนาะ
อืม
เขาคงเห็นของพ่อครูมั่งแหละแล้วเขามาคุยกับพ่อครูไหมคะ
อ้าวก็อาตมาก็สงบอยู่นี่ทั้งอ่านหนังสือทั้งฟังคนพูดทั้งดื่มน้ำ ไม่เห็นจะมีปัญหาทั้งหายใจเข้าออกด้วย
อืม <laughs>
<laughs> ได้หลายอย่างเนอะ
โอ้ไร้เทียมทานจริงๆใครจะเห็นบ้างเนาะ
อืม
มีแต่ลูกๆของพ่อครูนั่นแหละค่ะที่เห็นอยู่คนอื่นเขายังไม่เห็นเลย
อืม
เขาก็ว่าเหมือนคนปกตินี่
อืม
<laughs> แต่มันไม่ปกติ
แต่ว่า พ่อครู switching เก่งอะ
เออ
เดี๋ยวก็สวิตช์ไปอันนู้นเดี๋ยวก็สวิตช์มานี่เนี่ยเราเนี่ยดูทีวีสามช่องเออ
เออใช่ใช่ ท่านยืนยัน
จิตจิต
เดี๋ยวทำคอมด้วย
ไวมาก
จิตละหูตาเบา
เออ
เออแล้วตาจริงด้วยแล้วตามุทุตา
มุทุตา มุทุตา
อืม
กัมมัญญตา
อ่า
อืม
โอ้สุดยอดรูป28
รู้สึกเมื่อกี้ที่พ่อท่านพูดอะโอก็รู้สึกว่าโอก็อาจจะเข้าใจตรงนี้ไม่ชัดอะค่ะที่เรื่องลมหายใจเนี่ยค่ะพ่อท่านก็เหมือนเรารู้สึกว่าบางทีสติเราไม่รู้จะเอาอะไรมากำหนดว่าเรายังมีสติอยู่เนี่ยค่ะก็ชอบไปนึกถึงว่าเออรู้ลมหายใจก็น่าจะดีอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจที่พ่อท่านเทศน์นะคะแต่ว่าพอพ่อท่านพูดแบบเนี้ยโอรู้สึกมันหลุดอะมันเออเราไม่ต้องไปทำตรงนั้นก็ได้อะไรเงี้ยมันลำบากเปล่าๆ
อืม
<laughs> ก็มาโฟกัสที่กิเลส
เรื่อง เรื่องอะไร
ก็รู้สึกดีขึ้น
ก็มีความคล่องแคล่วอยู่พอสมควรกับอะไรต่ออะไรพอแล้วก็พอแล้วจะมันนั่งให้มัน
รู้สึก ค่ะ
อันนี้ทำไมอ่านกิเลสให้ออกต่างหากมีธรรมวิจัยสัมผัสอันนี้แล้วมีกิเลสเกิดอ่านกิเลสออกแล้วก็รู้ว่ากิเลสมันไม่ดีให้มันออกมันก็จบแล้ว
ค่ะ
ไปนั่งเกินเลยสุดโต่งไปนั่งโอ้
มันก็ลำบากขึ้นด้วยค่ะเพราะท่านก็รู้สึก
เสียเวลาเนี่ยคนไม่รู้ตัว ว่าตัวเองอยู่ในฐานะอะไรอยู่ในฐานไหน ใครเขาทำไงก็ตามอย่างเขาไปเขาจูงจมูกให้ทำอะไรก็ทำไป มันก็วนเวียนยาวนานอยู่งั้นแหละไม่รู้จักจบ
ค่ะพ่อท่าน